สวัสดีครับกระแสไทยลีกครับวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ วันนี้มีเอชียนคัพแข่งขันกันสองคู่นะครับคู่แรกไปที่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นกลุ่ม A นะครับวันนี้กลุ่ม A ทั้งสองคู่ เลบานอนเจอกับจีนครับ คู่นี้ก็เลบานอนนัดแรกเนี่ยเปิดสนามแพ้กับกาตาร์ศูนย์ต่อสามนะครับนี่เป็นนัดที่สองของทุกทีมแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ซึ่งนัดนี้สถานการณ์ของเลบานอนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ้และลำบากครับสุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะตกรอบได้นะครับ เพราะว่าแข่งกันเจอสามนัดนี่ต้องมีแต้มไว้ก่อนนะครับขุมกำลังนัดนี้ก็จะมีพวกซีซี่นะครับมาเซลจาราดีที่เล่นอยู่กับทรูแบงคอกแล้วก็ฮัสซันมาทูกนะครับก็กำลังหลักก็อยู่กันครบเกมที่เจอกับกาตาร์จริงๆพวกเขาก็โอกาสเยอะนะครับเลบานอนแต่ว่าทำไม่ได้นะครับสุดท้ายก็แพ้ไปถึงศูนย์ประตูต่อสาม ส่วนคู่แข่งพวกเขาครับจีนนัดแรกเสมอทาจิกิสถานมาศูนย์ต่อศูนย์เกมค่อนข้างจะอึดอัดและก็โอกาสทำประตูกันค่อนข้างจะน้อยนะครับ นักเตะในทีมก็ยังมีอย่างหวังฉันหยวนนะครับมีทันหลองแล้วก็มีอูเล่ยนะครับเป็นตัวความหวังในแนวรุกสถิติการพบกันต้องย้อนไปพฤศจิกายนปี สองพันเก้า นะครับซึ่งเป็นเอเชียนคัพนะครับแล้วก็จีนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้น่าเสือเปิดมาให้จีนเป็นต่อเล็กน้อยนะครับโอ้โหคู่นี้คู่ขี้สูสีครับเลบานอนแพ้ไม่ได้หลังพิงฝาแบบนี้ ให้เชียร์ไปที่เลบานอนนะครับไม่น่าจะถึงกับแพ้ คู่ถัดมาครับก็ในกลุ่ม A นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะ ทาจิกิสถานนะครับเจอกับทางด้านจ่าฝูงอย่างกาตาร์แล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วย ทาจีนัดแรกเสมอจีนมาศูนย์ต่อศูนย์ครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับเสียประตูน้อย กำลังหลักก็มีอย่างเอสโชนี่พาชันเบ้นะครับมีมาโดนี่คาโมลอฟแล้วก็ลุสทัมซอยลอฟนะครับส่วนกาตาร์นัดแรกเนี่ยถล่มเลบานอนสามต่อศูนย์โอ้โหนั้นๆนี่ก็ทำอะไรก็ดีครับยิงก็แหมมันใช้โอกาสไม่เปลืองเท่าไหร่ ชนะนัดนี้แทบจะการันตีเข้ารอบทันทีนะครับเข้าที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับกลุ่มกำลังก็ยังมีอาเมดฟาตี้อัครามอาฟิฟแล้วก็อัสมุสอาลีนะครับคู่นี้หน้าเสือเปิดมาให้กาตาร์นะครับบังคับที่จะต้องชนะหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งประตูอาจจะเจ็บตัวอยู่นะครับแต่ว่าแหมเล่นในบ้านองค์ประกอบหลายอย่างมันเป็นใจเหลือเกินนะครับอีกอย่างกาตาร์ก็ต้องการการันตีการผ่านเข้ารอบเพื่อจะมีการ rotation นักเตะเช่นเดียวกันนะครับโอกาสที่ชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยมีสูงมากนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นประตูที่สองต้องไปลุ้นกันนะครับถ้ามาเร็วก็อาจจะ ไปเร็วเหมือนกันนะครับก็อาจจะไหลได้เพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่กาตาร์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปแถมอีกคู่หนึ่งแล้วกันเป็นฟุตบอลลีกหญิงครับเอลีกของออสเตรเลีย เตะกันในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับเป็นซิดนีย์ครับเจอกับเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ซิดนีย์ทีมอันดับสามนะครับส่วนเซ็นทรัลโคสต์ทีมอันดับที่เก้าซิดนีย์เนี่ยแข่งไปสิบเอ็ดนัดมีสิบเก้าแต้มนะครับห้านัดหลังชนะสองเสมอสามเกมล่าสุดก็บุกชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมในบ้านห้านัดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนเซ็นทรัลโคสต์เนี่ยสิบเอ็ดนัดมีสิบห้าแต้มนะครับห้านัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดก็บุกชนะเวลตันโฟนิตไปสองต่อหนึ่งเกมเยือนห้านัดนี่ชนะสามแพ้สองนะครับ ส่วนผลงานการเจอกันล่าสุดเนี่ย ในบ้านของเซ็นทรัลโคสต์ในในเลกแรกนะครับก็เสมอกันมาศูนย์ต่อศูนย์ คู่นี้น่าเสือเปิดมาให้ซิดนีย์หญิงนี่โอ้โหเป็นต่อค่อนข้างจะแพงนะครับหนึ่งประตูไม่พอผมมองว่าคู่นี้มันดูคู่ขี้สูสีนะครับไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นแม้ว่าช่วงหลังจะฟอร์มดีสำหรับซิดนีย์แต่ไม่ง่ายเลยครับสำหรับการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์เพราะฉะนั้นลองเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์ดีกว่านะครับเชียร์ทีมเยือนน่าจะ พอไปสู้ได้แพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ที่นี่ทุกวันนะครับในช่องกระแสต่างประเทศครับ